เอาพี่น้องผมกลับมามีคนประมาณอีสานบ้านข่อยเอง ตอนนี้ประมาณตีห้ากว่าพี่น้อง ตอนนี้ประมาณตีห้ากว่าๆเบิดแล้วหมู เบิดแล้ว โอ้ตาย คนมาซื้อแต่เช้า หมูเบิดแล้วเฮ็ดจั่งใดดีเฮา ครับผม
อันนี้บ่อันเนื้อเฮ็ดหลอด
ลำไย ทุเรียนบ่แม่นหน้ามันบ่ ทุเรียนบ่มีกินแม่นบ่ตอน
ยามนี้ยามบักมี่
ยามนี้ยามบักมี่ ยามบักมี่ เราทั่วบ่มีบ่แม่ใหญ่นี่ บ่มี
มันถามหาเป็นโบเสีย
ฮะ
อืม เขาไปย่ามเขามาย่ามใดล่ะ
มาใส่บาตรญาติพกพระคุณเจ้าบ่ทันมาของเขานักนักพี่น้องกันใส่แล้วมันก็เป็นไปบ่ได้ล่ะ เออ พระคุณเจ้าบ่ทันมาเว้ยผักกาดอีหยังเอานี่
การห้าบาทนึงนะจ้ะ จะคุยอยู่ค่ะ
ตาย ตาย ตายซื่อๆเอา
แมวใส่บาท
ผักซี่จักบาท
ห้าบาทค่ะ ผักชีห้าบาทจ้ะ
โอ้ยปานได้ฟรี
แม่ใส่ถุงให้แน่ใส่บาทก่อน ใส่บาทจ้ะ
ห้าบาทได้นี่
แม่จ้าเธอ
ห้าบาทได้นี่เอามัดนี่
บ่แม่จ้าเธอ
เอามัดนี่
เออ
เออพุ่น
โอ้ว่าสิตับใจเย็นค่ะใจเย็น
อ่า
โอ้ยเย็น
ผักกาดห้าบาทปานได้ฟรีพี่น้องผมเอเลี่อยู่
เย็นค่ะ
อืม
เย็นค่ะใส่ละเจียนหมดบ่
จีร่อนจีร่อนนี่บ่ได้แถมไปกินกับอ่า จีร่อนเอาไปป่น กินครับ
เอาว่า จ้าจ้าจ้าบ่เป็น
จีร่อนเอาไปป่นกินกับ
ห้าบาทลูก
ผักกาดอืม อืมจีร่อนเฮาพี่น้อง
โอ้ยตายแล้วแม่สุดตาข่อยจะฝ่าได้ข่อยได้แม่เด้อจ้า
จีร่อนเฮา ปิ้งไปเฉียงก็มี ปิ้งไปเฉียง
อันนั้นสองอันเศร้าท่อนแปด
ลมผักเอ้า น้องลาชาแนลยังเฮ็ดงานหม่องเก่า ถ้าสตอรี่เธอนี่แบบเที่ยว คู่มือพี่น้องผม น้องลาชาแนลเฮามักเที่ยวอันคาเฟ่เล็กๆน้อยๆอยู่ไสเนี่ยก็เห็นอยู่ทางทางผ่านอีหยังนั่นฮะ
ฝ่าว่าให้ข่อยเด้อ ทางผ่านมันต้องไป
มันต้องไปมันเป็นทางผ่านว่าซั่นพี่น้อง
โย่
อืม
ใจเย็นนะเป็นหยังเนี่ย
เอาไก่ดำไปต้มสู้เขากินว่า
สิตักให้เพิ่นไม่เกิน
เป็นหยัง
โอ้อันใกล้หงายท้องมันขึ้นให้กูเนี่ยล่ะ
หงายพี่น้องผม
จ้าหงาย
กันหงายก็เห็นตับเห็นไตเห็นไส้เห็นพุงมัน
อืมเห็นใจเห็นเหี่ยว
อืม ซุปบักหมี่
ยังอีกคกหนึ่งอยู่ดิตำมัน
ซุปหนุน
<laughs> ก็ตำคกเดียว
ซุปหนุนซุปหนุน
ซุบหนุนซุบหนุนไปเอาหุ่นตัวบันน้องไก่ขาวตัวว่านี่เทั้งเฝ้า
โอ้ไปเอาหนุนน้องไก่ขาม
เทั้งเทั้งเฝ้ามาเฮ็ดขนมหมกให้เขาจ้า
น้องไก่ขาว พอได้ยินอันนี้เป็นข้าวนม
ขนมกุ้ยช่ายจ้า
มื้อนี้มื้ออื่นได้ยี่ดอกหมู
ขนมกุ้ยช่าย
เป็นกุ้ยช่ายขนมบ้านเฮาเนี่ยเขาจะเอิ้นขนมอ่า
แป้ง
ฟักแป้นเออ บ้านเฮานี่สิเอิ้นขนมฟักแป้น มาพี่น้องไป เว้ยกับปูน้องหิมแม่ ไปหาจังได
คนเหรอ
กวนบ่นี่ คันกวนมันก็มันตัวกับปูคันอยู่น้ำบ่มันปานใดกับปูพี่น้อง กับปูกับปูล้วนๆทุกถุงเลยถุงละยี่สิบบาท หรือสิบบ่ ถุงละยี่สิบบาทกับปู กับปูล้วนๆนี่กับปู โอ้พี่เลี้ยวเอา ปูแม่บักลายหนึ่ง ปูแม่บักลายหนึ่ง เฮาเสียวเนี่ยมันดินดินบ่ได้บ่พี่น้อง บักบก ฮะ ไปแล้วนะบ๊ายบาย บักบก ผ้ายากบักขว้าก็มี
พ่อแล้วนี่
บ่นบักขว้าเอาตัว
ว่าจะกินเบิ่ง
โอ้ยให้คิดเบิ่งอีกต่างหาก
เออกินเบิ่ง
อืม
โอ้ ปข้อ
ครับสวัสดีครับพี่น้องผม มาแตาเช้าได้เอาหมอแบตมานำ
เอาไปกัดเบิ่ง
เออว่านบักข้อเนามันบ่แม่นเน่าพี่น้องข้อคุณภาพดีเด้นี่
เรื่องสิบบาท
ปานได้ฟรีอีแก้วเนาะ แก้เขาวัด
สิบบาท
อืม โอ้เจ๊จ้อย บูคำ เพิ่นนำเสนอพูนพูนเพิ่นนำเสนออยู่พูน ติดต่อผู้บ่าวให้แน่โสดวันเถอะ พอห้างพ่อไม้ สนใจเจ๊จ้อยติดต่อเข้ามาได้พี่น้องดูดูหากิน จำกัดอายุอยู่บ่ อ่าบักรุ่นบักรุ่นเจ็ดสิบปียังสิสิเอาเพิ่นอยู่บ่
เดี๋ยวมีไอ้วันนี้
เขียวว่ามีก็สิเอาเจ๊จ้อยบอกหาคู่ให้เพิ่นเด้อพี่น้องเจ๊จ้อยบอกบ่มีคู่ก็เอา
ว่าเดี๋ยว มีมุ่นหลาย เอ้า
โอ้ย
มันเต็มแล้ว ห่วย มันเต็มแล้วห่วย
ผักพาย
มันเต็มแล้ว ของตัวเนี่ยนี่น่ะ
ฮะบักทั่วฟักยาว
เออ
ครับผมทั่วฟักยาวคุณแม่เพิ่นสิบบาทเนาะครับเนาะ
สิบบาท
สิบบาทต่ำดี อันนี้ก็ไปกินกับลาบงัวลาบหมูพี่น้อง ผักกระเดา
มา
เอาพระคุณเจ้า บ่ครับคุณแม่โอ้ของยายก่อแล้วอยู่ของผมบ่ทันได้สู้ดอก ก็สิเอาอ่าขอสิเป็นขอรอรอบล่าสุด ฉันผู้อื่นแล้วซะก่อนผมยังสิเกี่ยว นะครับเนาะฝันดีบ่ครับเมื่อคืนมื้อนี้วันที่เท่าไหร่มอม
สิบห้าครับ
สิบห้ามื้อแลงฝันดีนี่แหละครับ
ครับผม
ครับผมอาสัญญากันเลยเด้อฝันให้มันดี เอาปิ้งไก่บันเชียนบ่มาซั่นบ่มื้อนี้ เอาแม่นบ่คุณแม่ ขายดีผันบ่มาเออแปลก ครับ ขายดีผันบ่มาแบกกระดินพี่น้องผมตลาดแบกกระดิน น่าชื่นชมเป็นอย่างยิ่งสวยงามเป็นอย่างยิ่งน่าเบิ่งเป็นอย่างยิ่งอย่างยิ่งทุกอย่าง ปลาแห้ง ปลาแห้งหมกอีหยังบุนี่เต็มถาดอยู่น่ะ อ๋อหมกหน่อไม้พี่น้อง หมกหน่อไม้กล้วย เฮาสิได้เบิ่งตลาดนี่แหละครับ แม่ค้าทางนี้เพิ่นบ่ไอ้นี่บักม่วงพี่น้อง เห็นบ่บักม่วงมันบ่เบิดยามได้กินเด้เด้นี่ อืมฮอดยามก็ได้กินโลด คุมื้อนี่บ่ได้ตีว่า ต้องบักม่วงต้องเป็นช่วงอ่าสงกรานต์พฤษภามิถุนาบ่แม่นครับ มีคู่เดือน ได้กินคู่เดือน เฮาปูไว้ เฮาปูไว้ไว้ถ้าคนมาซื้อซั่นตัวเจ้ อุ๊ยตาย เขียดน้อย
เขียนมาเขียนจะหน้าเธอ
จักหยิบเบิ่งแหน่เจ้
อ้าว โอ้ย เรียกว่ามันเขียนจะหน้า เขียนจะหน้านะคะนี่
เขียดจ้าบ่ยันแสย่อขึ้นมาเบิ่งดู
นั่นเบิ่งสองมัน
เต้นดงเด้งดงเด้งปานนี้เอ้า
จ้าบ่สัตว์
เดี๋ยว เขียดจ้าหน้าพี่น้องโอ้ยว่ามันเขียดน้อย จักแล้วไอ้ คุณแม่ เอาขันมาแบบนี้ขายดี เบิดเป็นไปได้ว่ามันสิเบิดพี่น้อง แต่ละอ่าบ้ามีขอเพิ่มเติมให้แต่ละอังคารนี่ สิมีผักที่เป็นขายเลยสามกำห้าสามสี่กำสิบห้ากำสิบสิเป็นลักษณะนี้คันขายแนวนี้สิเบิดไว้พี่น้องสิมีคนอ่ามาเหมาผู้ละสี่หามัดผู้ละสี่หามัดคือเจ้าหมอจันลักนี่ก็เหมาไปแล้วจักเหมาไปยักพี่น้องก็สิไปคัดไปสมผักจากพี่จากน้องไปสั่นละติ
ไปคั่นส้มสู่หมอตีกิน
อ๋อ ครับบาทที่นี่ก็พักกันนั่งอยู่หน้าจอเป็นชั่วโมงเนาะครับเนาะเชิญผู้นั้นผู้นี้มาเบิ้ง เอา เฮ้ย
อีแม่เอ้ยเอาไปแล้วปลูกแล้วก็ตาย
แบกกะดินทางนี้เด้อพี่น้องเด้อคันสนใจเฮา เฮาเป็นแบกกะดินทางนี้ บักม่วงบักบวบ บักม่วงบักบวบ ผักกะแยง หอมเปกับมีซีนละเอาง่ายๆมีซีนมีกบ อืมมีซีนมีกบมีปลากล้วย กล้วยแล้วก็ปลาอัน อ่าแมน หมกหน่อไม้ง่ายๆเลยไปหาใส่ได้พี่น้องผม บ้ามีว่าสิมาปิ้งไก่มันแค้นเอาขาดเราบอกคุณแม่ ไปหาหมูก่อน
นี่ป่องข่อยก็เลยบอกเพิ่นลงไปเบิ่ง
อืม
เออเดี๋ยวบังว่ามึงเจ้าแน่วางมันเป็นจังไดสิ
อืม
เบียกว่าอยู่ซื่อ ลงไปเบิ่ง เหย้าเราบ่เรียน นั่น
เออ
ซื้อ
ปนเหลือถุงเดียวข้าวเดียว
เออลาบ
คันอยากบ้ามีมีเคล็ดลับอยู่สมมุติปนถุงนี่เบิดเด้อพี่น้อง ให้เฮาไปในวัด ให้เฮาไปในวัดคันพระครู่เพิ่นสันแล้วเรียบร้อยปึ๊บพี่น้องย่อพระเขาลงมามีเบิดคู่แนวอยู่ในตลาด
เด็กจิ๋วโซแนล
บ้ามีก็ใส่สูตรนี้มาดนอยู่เด้
แนะแนะนำสูตร
เห็นว่าก็ได้แนะนำสูตรครับคุณจะได้กินทุกอย่างที่อยู่ในตลาดนี้นะครับนะ
โอ้ยเขาขายมาหลายงวดแล้วเด้
อ้าวบอกนี่นะหมู่บ้านน่ะโอ้ยห้องครับ
ผักจังไหนก่อนครับผักนี่
ผักใส่กล่องโฟมผักไฮโด
อ๋อ ผักให้
กรอบมากเลย เอาอันนี้เนื้อหมู
เฮ้ย ต้องการไป
อาทิตย์หน้าน่าจะออกได้อาทิตย์
เป็นผักออร์แกนิกปลูกใส่โฟมใส่ใด
บอกว่าให้เธอไปดูเธอก็ไม่ไป
ก็จะไปอยู่ตอนนี้เอาขายหมดแล้วบ่
ยังอีกรอบ
อ่า
เพราะว่าลงเรื่อย
นัดว่าท่านใส่ถุง
อ่า ไอ้บดเป็นผักออร์แกนิกเนาะครับเนาะผักออร์แกนิกเป็นกระดาดูนาชม บัก
สับปะรดภูแล
นัดภูแร
บักสับปะรดผู้แล
ปะรดภูแล
ไม่ใช่หูแลใช่ไหม
ภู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 แล
สับปะรดภูแล
ภูภูภู
อ่าอ่าอ่าไม่ใช่สับปะรดหูแลนะครับเด้ออย่าเข้าใจผิด อ่าอ่าอ่า ไม่เข้าใจผิดกันจังสันจังสี่ไปก็ลำบากอีกละเสียพาเพิ่นมาแล้วพี่น้อง
เป็นไงล่ะคือว่าสิมามื้อนี้
ว่ามื้อนี้แหละจ้าบ้าน
เอาบักโอโลมาพอดีอุ้ยเขาจี้พี่น้องผมเบิ่งเขาจี้เอาขอบคุณทุกเลยทุกทรัพย์ทุกกติกาตามเหมือนเดิมเพื่อเก้าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานบ้ามีคนบ่หมานอีสานบ้านข่อยเองเนาะพี่น้องเนาะพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่
บ่จักเหลก็ซื้อทอกันเบิดตัว
ครับตะลุยตลาดแตกทุกเช้าวันอังคารมื้อนี้วันอังคารที่สิบห้านะครับอังคารที่สิบห้าพฤศจิกายน มื้ออื่นเลขว่าฝันดีฝันรับฝันดีเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านเด้อทุกผู้ทุกคนเลยพี่น้องผมทุกวันอังคารเดี๋ยวบ้ามีจัดให้
ใส่
อืมพี่น้อง เบิดแล้วเบิดเลยกิโลหนึ่งโลละเท่าไหร่ครับ โลสองร้อย โลสองร้อยหมูคู่มือโลสองร้อย